สวัสดีครับครับสำหรับ SFC ของเหยื่อตกปลาเชียงรายฟิชชิ่งนะครับอ่ะมาถึงแล้วนะครับ คัน handing นะฮะ X94H นะครับมาถึงแล้ว3ระยะ3เมตร6นะฮะสำหรับ ผู้ที่นะครับ ส่งผลงานของเหยื่อตกปลาเชียงรายฟิชชิ่งมานะครับผมจะจับรางวัลในวันที่ 15 กุมภานี้นะครับอย่าลืมนะฮะเนี่ย สวยมากเลยฮะคันนะฮะ นี่ครับ คันสีน้ำเงินนะฮะคาดดำนะฮะระยะ3เมตร6นะฮะ X9 นะครับ 4H นะครับโอเคครับเวทกลางครับนิ่มมากๆครับ นะครับอย่าลืมส่งผลงานกันมานะ เบามากเลยนะครับ น้ำหนักนะฮะ น่าจะไม่ถึง100 กรัมนะ <laughs> ยังไงก็ส่งผลงานกันเข้ามานะครับใต้โพสต์นะฮะในเว็บของเชียงรายฟิชชิ่งแล้วก็ ในเพจของเหยื่อตกปลาเชียงรายฟิชชิ่งนะครับ ก็ถ่ายรูปง่ายๆนะฮะถ่ายรูปพร้อมโพสต์นะฮะแล้วก็ระบุร้านค้าตัวแทนจำหน่ายมาด้วยนะครับ โอเคนะครับขอให้โชคดีนะครับส่งกันมาเยอะๆนะครับครับผมขอบคุณครับ